ิปที่แล้วนะครับผมพูดถึงอะไรฮะผมพูดถึงลักษณะที่เป็นปกติของคนเราหลังจากเกิดมาแล้วมันจะแสดงออกอยังไงไม่ว่าจะเป็นการหล่อล้อมกล่อมกลาวทางสังคมสภาพแวดล้อมภายนอกลมดินฟ้าอากาศดวงอาทิตย์การกินอาหารการปฏิบัติตัวของเราแล้วมันจะส่งผลให้ลักษณะของเราเป็นลักษณะปกติไปทางไหนเขาเรียกว่าปกติปกติหรือปกติลักษณะ หรือปกิจลักษณะนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปตามคัมภีร์ทางการแพทย์แผนไทยที่ชื่อว่าคัมภีร์วรโยคสารบางทีเราก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าธาตุเจ้าเรือนแต่บางทีเราก็ใช้คำว่าธาตุเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นธาตุเจ้าเรือนก็จะมี2 22แบบคือธาตุเจ้าเรือนกําเนิดอันนั้นก็ได้คุยกันไปในหลายๆคลิปว่ามีลักษณะอย่างไรก็มีทั้งธาตุดินธาตุน้ําธาตุลมธาตุไฟนะครับแต่ในคัมภีร์วรโยคสารบอกว่าเออ ถึงแม้จะเกิดออกมาเป็นอย่างนั้นก็เถอะนะแต่พอพอมาใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ที่นูน่นที่นี่แล้วมันส่งผลกระทบต่อลักษณะที่แสดงออกมาที่มันเปลี่ยนแปลงไปแต่ลักษณะตรงนี้เขาจะเน้นย้ำลักษณะที่มันถูกกำกับด้วยตัวหล่อเลี้ยงตัวกำกับตัวควบคุมธาตุสำคัญสามธาตุที่มันมีโอกาสจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงง่ายแล้วมันมากระทบต่อธาตุที่เป็นอวัยวะโครงร่างของร่างกายก็คือธาตุดิน นั่นก็คือตัวธาตุน้าําธาตุลมธาตุไฟซึ่งเราไม่ดูตัวธาตุนะอันนี้เราดูตัวควบคุมมันเลยตัวกําเนิดมันเลยตัวที่ให้กําเนิดควบคุมกํากับธาตุสามธาตุนี้ที่เรียกว่าตรีธาตุก็คือปิดตะซึ่ง honors, <ate> เป็นต <an> ัวควบคุมธาตุไฟวาตะซึ่งเป็นต <frustration> <anden> ัวควบคุมธาตุลมแล้วก็เสมหะซึ่งเป็นตัวควบคุมธาตุน้ําเช่นลักษณะของปิดตะที่คุมธาตุไฟจะมีลักษณะคุณลักษณะของธาตุไฟกับธาตุน้ําอยู่ในตัว ัววาตะก็จะมีลักษณะของาธาตุลมกับอากาศาธาตุอยู่ในตัวแล้วก็ตัวเสมหะก็จะมีลักษณะของคุณสมบัติของาธาตุดินและาธาตุน้ําอยู่ในตัวเช่นกันเพราะฉะนั้นวิธีคิดอันนี้ก็เลยไม่ได้แยกออกเป็นคนาธาตุดินาธาตุลมาธาตุน้ําธาตุไฟละคิดลักษณะไปทางวาตะไปทางปิดตะไปทางเสมหะเลยในคลิปที่แล้วผมก็บอกว่าเป็นวาตะปกติบุรุษ หรือวาตาปกติปิดตะปกติบุรุษนะหรือปิดตปะปกติหรือเสมหปะปกติบุรุษหรือเสมหะปกติแต่ยังไงก็ตามคนส่วนใหญ่พบว่าเป็นลักษณะที่เป็นทุวันทะปกติบุรุษก็คือมีสองตรีธาตุเด่นๆอยู่ในตัวนะซึ่งอันนี้ก็จะพบได้เยอะนะครับไม่ได้มีเด่นตัวใดไม่เด่นวาตะอย่างเดียวไม่เด่นปิดตะอย่างเดียวไม่เด่นเสมาห์าอย่างเดียวนะแล้วก็ ถ้าเกิดเด่นมันชั้งสามตัวเลยลนะ่ะเด่นสามตัวอยู่ด้วยกันเลยมีทั้งวาตาปิตาเสมาเด่นอยู่ในตัวเลยนะอันนี้เขาเรียกสันนิบาตปกติหรือสันนิปาตะปกติบุรุษหรือสันนิปาตะปกตินะเป็นลักษณะที่สมดุลอยู่โดยเด่นเท่าๆกันทุกทุกด้านทั้งสามด้านซึ่งคราวที่แล้วก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นยังไงนะคราวนี้ลองมาดูครับว่าลักษณะที่เป็นปกติหรือปกติลักษณะของคนที่มี ตรีธาตุเจ้าเรือนที่แตกต่างกาันตามคำพีวรโยคขสารเนี่ยนะจะมีลักษณะยังไงเรามาเริ่มที่ปิตะปะกกติปิตะปะกกติหรือปิตะปกติลักษณะนะลักษณะจะเป็นไงฮะก็มันคุมธาตุไฟมันคุมธาตุไฟแต่มันมีลักษณะของธาตุไฟและธาตุน้ําอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ไปฮะขี้ร้อนทนร้อนไม่ค่อยได้หิวกระหายบ่อยผมงอกเร็วนะผมงอกเร็วมักจะหัวล้าน หนังย่นเหี่ยว be บางคนเนะี่ยมีผมมีขนมีหนวดอ่อนนิ่มนะครับสีข้างเหลืองหิวบ่อยเนี่ยกินเก่งมีมีความกระหาญมากนะครับแต่ไม่ค่อยอดทนในการทํางานสักเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ทํางานหนักมากก็ไม่ค่อยได้นะนะทำงานหนักมากก <Huh? S 1> ็ไม่ Momo, ค่อยได้แล้วกล้ามเนื้อข้อกระดูกหลวมคอนคลักคลกนะนะไม่ค่อยแข็งแรงมีกล่นตัว หรือกลิ่นจากศีษะนะกลิ่นรักแร้เนี่ยนะแล้วก็ปากเนี่ยค่อนข้างเหม็นนะฮะอ๋อกลิ่นเหม็นง่ายอะ่ะไม่ใช่คนลักษณะที่มันจะมีกลิ่นปากง่ายกลิ่นตัวออกมาง่ายแล้วก็กําลังแข็งแรงทางกายกําลังการเล่าเรียนทางสติปัญญาหรือความเป็นอยู่เนี่ยจะมีสถานะรียกว่าชอบความพอประมาณพอเพียงนะฮะนะชอบสถานะพอประมาณนะแล้วก็เขายังพูดถึงลักษณะของเสมหะหรือสเลตมปะปกิตหรือเสมะปกติลักษณะ ด้วยนะครับว่าถ้าเสมหะซึ่งมีลักษณะเสมหะมันคุมธาตุน้ําแต่มันมีลักษณะของธาตุน้ําและธาตุดินอยู่ในตัวนะครับคนกลุ่มนี้นะครับลักษณะที่พบแบบนี้ก็จะมีลักษณะร่างกายที่สมบูรณ์ผิวหนังเป็นมันนะนุ่มนวลโหลูปร่างดีแขนขาท่าทางแหมทมทแแมงมั่นคงผมดกดําเงางามกินช้าช้าอะไรมักช้าทนหิวทนร้อนทนกระหายได้ดี นะทนเย็นทนหนาวได้ดีเสียงโปร่งผิวพันธ์ดีแล้วก็มักจะเล่าเรียนได้ดีคนะ่อนไปทางลักษณะของมั่งมีมั่งมีเงินตองนะแข็งแรงในทางกรรมคุณก็เรียกว่าทางเพศ่เรื่องทางเพศข่้นข้างจะแหมดีนะฟิตปังนะครับจะมีลูกดกแต่ก็มักจะเป็นคนที่มีชีวิตที่สงบราบเรียบนะไม่ไม่ออกไปเขาเรียกว่าไม่ ไม่หิวแสงนะแล้วก็มักจะอายุยืนด้วยคนกลุ่มนี้เพราะว่ามีชีวิตอยู่ในความเรียบง่ายนะครับนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของเสมหะอีกอันนึงอีกกลุ่มหนึ่งเป็นลักษณะของวาตะเด่นนะครับคือวาตะปกติหรือวาตะปกติลักษณะเนี่ยวาตะเนี่ยมันคุมธาตุลมนะคุมธาตุลมแล้วก็วาตะเนี่ยมีคุณสมบัติของธาตุลมกับอากาศธาตุอากาศธาตุคือช่องว่างนะไม่ใช่แอร์นะ ไม่ใช่แอร์ไม่ใช่ลมที่เป็นพัดไปพัดมานะไม่ใช่แก๊สนะแต่อากาศธาตุคือช่องว่างอุ้ยเราคุยกันมาหลายคลิปแล้วใช่ไหมฮะเพราะนั้นลักษณะของคนที่มีวาตาปรกริเนี่ยก็จะมีผิวหนังหยาบแห้งนะร่างโปรง่งนะสลิมสลิมนะเสียงค่อนข้างต่ำนะค่อนข้างต่ำคุยอาจจะไม่ค่อยชัดนัดนะนะนอนไม่ค่อยหลับนนหลับไม่ค่อยดีนะพูดมากพูดเก่งช่างพูดกล้าเสียงภัยนะ แต่ก็แหมเสียใจได้ง่ายก็เป็นคนที่อารมณ์อารมณ์แปรไปได้ง่ายมันก็ดีใจเสียใจง่ายนะแล้วก็ปกติเขาบอกมักจะเป็นค่อนข้างเป็นคนขี้กลัวรักง่ายนายเร็วนะทนหนาวไม่ค่อยได้มักจะอาจจะเป็นพวกโรคลมชักนะครับพวกนี้ก็จะมีผมมีหนวดมีเล็บฟันนะใบหน้ามือเท้าแขนขาหยาบเปราะแล้วก็แตกหักง่าย ข้อกระดูกมักจะลั่นเวลาเคลื่อนไหวนะลั่นกอ๊กอปกอ๊กอปก๊อปแคบอะไรเงี้ยนะเนี่ยนเะนี่ยเนี่ยทำให้ดูก็ได้เนี่ยนะแล้วก็ในทางจิตใจก็อาจจะเป็นคนที่ขี้ฉาลิษยาหน่อยนะหเห็นกายดีกว่าไม่ค่อยจะได้อะไรเงี้ยนะบางบางทีเขาก็บอกว่ามักจะไม่ค่อยสุดจิตแต่ขี้กโมยแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์เรื่องพฤติกรรมผมจริงๆอาจจะไม่ไม่ได้สําคัญมากนักนะครับอาจจะอาจจะขึ้นอยู่ที่การเลี้ยงดูหรือลักษณะของบุคคลแต่ละคนด้วยกําลังกายโดยมากก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีแรงกายไม่ค่อยดี เขาไม่ค่อยมีลูกด้วยนะไม่ค่อยมีความสุขนะอาจจะเป็นคนที่มั่งมีมั่งคัง่งแต่ก็เก็บทรัพย์สมบัติไม่อยู่นะอันนี้ก็เป็นลักษณะของวาตะเป็นไงครับเห็นมาแล้ว 3. ลักษณะแต่อย่างที่ผมบอกครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะส่วนใหญ่ล้าคนเราไม่ได้มีอย่างเดียวอยู่นมักจะเด่น2ออย่างอยู่ในตัวเราก็ต้องไปวิเคราะห์ตัวเองใช่ไหมว่าเราไปทางไหนใน3อย่างเนี่ยเราเด่นอย่างเดียวนะหรือเปล่า หรือเราเฮ้ยเป็นอันนี้ก็มีเป็นอันนี้ก็มีเป็นนี้ก็มี3อย่างหรือ2อ,อย่างก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ส่วนใหญ่คนเราจะเป็น2อ,อย่างนะครับคือถ้าเม่อไห่มันปนปน,ปนกันไปเท่ากันเป็นสันนิปาตะปกะกิเนี่ยนะครบ3อย่างเขาอาจจะเรียกว่าสมปกะกิมันเข้ามันสมบูรณ์กันดีนะมันเข้าเข้ากันดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีปกะกิแบบใดแบบหนึ่งก็คือมีตรีโทษแบบใดแบบหนึ่งเป็นเจ้าเรือนเด่นนะ มันเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะไปเจ็บไข้ได้ป่วยไปในทางของตรีธาตุนั้นๆน,น,นะครับนะตรีธาตุนั้นๆมันก็จะทําให้เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับในคัมภีสุสรูตะเนี่ยนะครับก็จะมีการเปรียบเทียบเลยนะว่าลักษณะของคนแบบนี้เช่นลักษณะของตรีธาตุเจ้าเรือนปิตาปกิจเนี่ยก็เปรียบเทียบกับสัตว์นะละักษณะของพวกงูพิษนกคูก แมวลิงเสือหมีอะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นเสมาะปกตจนะอาจจะเป็นลักษณะของราชสีสิงโตมา้าวัวนกอินทรี C, หรือพวกโขนหรือห่านอ่แต่ถ้าเป็นวาตาปกติเขาก็จะเปรียบพวกเป็นพวกแพะหมาในกระต่ายป่าหนูอูดสุนัขแรงกาหรือลาเป็นลักษณะแบบถ้าเทียบกับลักษณะของสัตว์อันนั้นก็จะมีให้เทียบด้วยแต่พิจิดว่าลักษณะทางพฤติกรรมหลายอย่างมันอาจจะไม่ตรงเปะละเพราะว่าอ่ามัน โลกแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะนะพฤติกรรมการกินการอยู่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้แต่มันก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับใช้เป็นแนวทางได้นะ